ขั้นตอนการดาวน์โหลดเครื่องพารามิเตอร์ในกรณีที่ช่างติดตั้ง นั้นช่างต้องโทรมาที่ทีม Setting หรือ Support เพื่อทำการโหลดพารามิเตอร์ใหม่นะครับ อันดับแรกให้ทำการดูเรื่องซิมนะครับซิมอยู่ด้านหลังปกตินะครับเป็นซิมของ เค ที ซี นะครับตรวจสอบ terminal เครื่องพร้อมกับ serial ให้ตรงกับใบงานนะครับนะครับ ตรงนี้ terminal นะครับและ serial แจ้งทาง Setting นะครับ ส่วนวิธีการโหลดนะครับ ให้ทำการ กดฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วตัวเลข เจ็ดสิบเจ็ด แล้วกด Enter นะครับ จากนั้นเลือกข้อ สาม ครับ Setting แล้วกด Enter เลือก จี พี เอส สอง แล้วกด Enter นะครับ เลือก ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ กด Enter เครื่องมันติดตั้งไว้แล้วนะครับ เซิร์ฟเวอร์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ เก้า หก ศูนย์ สาม สอง นะครับ กด Enter นะครับ จากนั้นกด Enter ยืนยันนะครับ กด Enter จนกว่าข้อ หนึ่ง ขึ้นว่า Auto Check ข้อ สอง Download กดคำว่า Download แล้วกด Enter นะครับ ตรงนี้เครื่องจะดาวน์โหลดพารามิเตอร์ที่ถูกต้องเข้าไปในเครื่องนะครับ รอจนกว่าเครื่องจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม จะบอก serial เครื่องที่ติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลด complete จากนั้นรอจนกว่าหน้าจอขึ้น เค ที ซี ปกติ โอเคครับ ขอบคุณครับ